ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายน้ำมันเครื่อง นี่ครับ Royal Enfield 650 Interceptor วันนี้เราจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองนะครับ นี่นะครับ รถ ตอนนี้ระยะกิโล นี่ครับเลขไมล์ เราครบ 10,000 กิโล 10,000 กิโลแรกเราจะเช็คระยะ เองถ่ายเองครับ เพราะว่ารถเรา จะเกิน 3 ปีแล้วครับ เราเลือกที่จะทำเองมากกว่าครับ นี่ครับ ในคู่มือ จะให้เลือกใช้น้ำมันเครื่อง นี่ครับ 10W50 ขึ้นไปนะครับ การถ่ายครั้งแรก จะใช้ น้ำมันเครื่อง 3.1 ลิตรนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นผ่าเครื่องหรือประกอบเครื่องครั้งแรก จะใช้ 3.9 ลิตรนะครับ นี่ครับ เราไปดูน้ำมันเครื่องที่เราเตรียมมากันเลยนะครับ น้ำมันเครื่อง เราใช้เป็น ตัวนี้นะครับ โมตุล 7001 15W50 สังเคราะห์ร้อยนะครับ หรือโมตุลน้ำแดง เราได้ซื้อมา ถ่ายเอง กรองน้ำมันเครื่อง เราเลือกใช้เป็นกรองรถยนต์นะครับ ขนาด อาจจะเล็กกว่า นิดนึง แต่ว่าใส่ได้ครับ เดี๋ยวเราไปเริ่ม ถ่ายกันเลยนะครับ เครื่องมือ เรามีที่บ้านเรามี ไม่มีประแจขัน กรองโดยตรงครับ เราเป็นโซ่ ตัวนี้ ใช้ขันได้เหมือนกันครับ นี่น็อต ถ่ายน้ำมันเครื่องจะอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นน็อตเบอร์ 13 เราได้ลองเตรียมลูกบล็อกแล้วเป็นเบอร์ 13 เดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายกันเลยนะครับ เขาก็จะถ่าย น้ำมันเครื่อง ก่อนเลย ลูกบล็อกก็แกกนี่ครับ น็อตถ่ายน้ำเครื่องอยู่ตัวล่าง ตัวนี้ครับ ขันกดลงนะครับ โอเค ขาแล้วก็จับเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ หรือจะใช้บล็อกใช้มือหมุนก็ได้นะครับ แล้วก็ระวังน้ำมันเครื่องมันจะพุ่งออกมา เราหาอ่างนี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ น้ำมันเครื่อง น็อต ก็จะเป็นเหมือนตัวดูดแม่เหล็กนะครับ นี่ครับ จะมีเศษติด ที่ปลายหัวน็อต นี่ครับน้ำมันเครื่องก็ได้ไหลลงแล้ว แล้วเราก็จะขันกรองกันเลยนะครับ กรอง เราก็จะต้องหมุนลง หมุนกรองลงนะครับ เพื่อขันออก เราก็เอาโซ่ใส่คอมาก่อนเลย แล้วก็บิด ปื๊ดปื๊ด มันจะล็อกลักษณะนี้นะครับ นี่เราก็จับ ใส่เลยครับ ปื๊ดกรองเราเริ่มหมุนแล้วออกแล้วนะครับ ก็จับปื๊ดปื๊ด โอเคครับกรองเราคลายแล้ว ตัวนี้เราก็ทำเอานะครับ เราใช้ลูกบล็อกเก่าๆแล้วก็หาโซ่รถจักรยานมาเชื่อม เพื่อต่อกับลูกบล็อก เป็นสำหรับใส่รถยนต์ได้ครับ ขันรถยนต์ได้ เราก็ขันกรองออกเลย นี่ครับกรอง น้ำมันเครื่อง เราก็ปล่อยให้มัน นี่นะครับน็อตถ่ายน้ำมันเครื่อง เราก็ได้ซื้อแหวน เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ นี่ครับตัวเดิม เราก็ถอดออกมาเลยครับ แหวนอลูมิเนียมตัวนี้เป็นแหวนเบอร์17นะครับ นี่เราก็ทำความสะอาดน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ จะใส่ได้พอดีเลยครับ ไม่รุนไม่หลวมมาก แล้วเราก็จะปิดอ่างกันเลยนะครับ ตอนนี้น้ำมันได้ไหลหมดแล้วนะครับ เราก็ทำความสะอาดหน้าแป้น เช็ด แล้วก็เอาน็อตใส่เลยครับ นี่ครับ เรียบร้อย เราก็ใช้บล็อกอัด นี่เราก็ดึงขึ้นนะครับ เพื่อขันเข้า ขันตึงๆ ไม่ถึงกับต้องดึงแน่นมากนะครับ เพราะน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องมันไม่ได้ใช้รับแรงอะไรมากมาย นี่กรองน้ำมันเครื่องเราก็เช็ดหน้าแป้นมันให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการใส่กรองนะครับ นี่กรองที่เราซื้อมา นี่เป็นลูกยางนะครับ เราก็เอาน้ำมันเครื่อง เศษน้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยครับ ทาลูกยางนิดหน่อยครับ ให้มันลื่นๆหน่อยๆ ทาโอลิงนะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปเลยครับ เราหมุนเอาก็พอนะ กรองไม่ต้องอัดย้ำแน่นมาก ผมว่ามันแน่นนะครับกรอง แน่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการเติมน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับ นี่ครับ ตัวเติม อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะทำการเติมน้ำมันเครื่องนะครับ นี่น้ำมันเครื่องที่เราซื้อมา โมตุน 7001 15W50 เดี๋ยวเราก็ทำการดึงนะครับ แกะฝาจะแกะยากหน่อยนึง นะครับ ปืดปืดปืด มันจะเป็นกลวยนะครับ ฝามัน นี่ครับ ปืด นี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ก็ดึงออกได้ หมุนออก จะเป็นฝาจุกอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องดึงตัวนี้ออกอีก ปึ๊บ โอเคครับ เราแกะเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการเติมน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับ นี่ครับ
เราจะทำการเติมน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับรูเติมอยู่ตรงนี้เราขันออกแล้วนี่เราไม่กล้วย เราไม่กล้าเติมสดครับกลัวหก นี่ครับน้ำมันเครื่องเราแกะเรียบร้อยแล้ว เราก็เติมไปเลย1ขวดครับ เป็นน้ำมันเครื่อง โมตุน ตัวนี้ก็เทไปเรื่อยครับ ใจเย็นนะค่อยๆเท เราซื้อมาหลายบาทครับ หกไปไม่คุ้ม หมดแล้วนะครับทุกหยดมีค่าครับ หมดแล้ว1ขวดนะครับ เราก็จะเติมขวดที่2เลยนะครับ เราได้แกะไว้เรียบร้อยแล้ว ใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบ หกมามันจะขี้เกียจเช็ดลำบากครับ น้ำมันเครื่องซื้อมาหลายบาทด้วยครับต้องใจเย็น ตัวนี้วาล์วเราจะไม่ตั้งนะครับเพราะว่า ผมว่ารถระยะแค่10,000 โลเนี่ยครับ ยังไม่ต้องจำเป็นก็ได้เพราะเราตั้งมาเพิ่งตอน500 กิโลแรกแล้วรถผมไม่ค่อยได้ขี่ แบบไม่ได้ขี่เร็วไม่ได้ขี่แบบ มากมายครับแค่ขี่ไปทำงานอาทิตย์ละ1 ครั้งเองครับ ก็เลยเลือกที่จะไม่ตั้งแล้ววาล์วก็ยังไม่ดัง รถก็ยังวิ่งดีปกติครับ ก็เลยเลือกที่จะไม่ตั้งวาล์วครับเพราะว่าผมเห็น บางศูนย์เขาก็แกะออกมาดูนะครับที่แบบ ถามเช็คครับคันอื่นที่เขาไปเช็คระยะ 10,000 กิโล เขาก็ไม่ได้ตั้งนะครับเขาก็เปิดเช็ควาล์วเฉยๆวาล์วมันยังอยู่ในค่าที่เราที่โรงงานตั้งมาตรฐานไว้ครับ เราก็เลยไม่เปิดตั้งดีกว่า แต่เราก็เปิดเองได้นะครับเราก็มีอุปกรณ์แต่เราเลือกที่จะไม่เปิดครับ นี่เราเติมขวดที่3แล้วนะครับ ตอนนี้ขวดที่3จะหมดแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องจะใช้ 3.1 นะครับ ขวดที่3แล้วหมดแล้ว ตัวน้ำมันเครื่องโมตุนนะครับ มันจะมีตัวเลขหรือขีดบอกนะครับ ตอนนี้มันก็เต็มอยู่เราจะ ลดไป1ขีดเพราะว่าน้ำมันเครื่องเราต้องใช้ 3.1 ตอนนี้เราเติมไปแล้ว3ขวด เราจะขวดที่4เติมไปครับ เราจะเอาเหลือแค่900นะครับ เติมไปนิดหนึ่ง โอเคครับ นี่ครับ ไม่ทราบว่ากล้องเห็นหรือเปล่า เหลือประมาณ900แล้วนะครับ อีกนิดนึงก็ได้ครับ นี่ครับ
เราก็เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับตาแมว เป็นสีแดงเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการปิดรูน้ำมันเครื่อง พอเราเติมครบแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่ครับรูเติม เราก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่ครับน็อตปิด หมุนปิดปุ๊บ ใช้ครีมบิดหน่อยครับ เพื่อความแน่น โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ กรอง แน่นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องแน่นเดี๋ยวเราจะลอง สตาร์ทกันดูนะครับ นี่ครับให้ดูน้ำมันเครื่อง นี่ครับ พอเราสตาร์ทน้ำมันเครื่องจะยุบลงไป พอเราดับเครื่องน้ำมันเครื่องจะ ไหลขึ้นมานะครับ โอเคนะครับอยู่ในเกณฑ์ ระยะน้ำมันเครื่องครับ นี่ครับเราด้วยการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง 10,000 กิโล นี่ครับเรียบร้อย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ